รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพบกับรายการ CHECK LIST สุขภาพจิตนะครับกับผมแคนอติรุธกิติพัฒนะนะครับที่จะชวนคุณผู้ชมมาติ๊กติ๊ก CHECK LIST สุขภาพจิตไปด้วยกันนะครับคุณผู้ชมครับในชีวิตของคนเรานะฮะการเดินทางที่ยาวนานเนี่ยมันจะมีอยู่วัยหนึ่งที่หลายคนฟังแล้วก็รู้สึกว่าจี๊ดจังเลยคำนั้นก็คือคำว่าวัยกลางคนครับแล้วสรุปแล้ววัยกลางคนมีจริงหรือไม่นะครับและมีคำถามอะไรอื่นๆอีกมากมายวันนี้ครับเราจะมา CHECK LIST วิกฤตวัยกลางคนกับผู้ชายคนนี้นะครับดร.สุววุฒิวงศ์ทาสวัสดิ์นะครับจาก One Man Counselor หรือว่าพี่เอิญนั่นเองครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณแคนครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับ
<laughs> วันนี้เราจะคุยเรื่องของวัยกลางคน
ใช่ครับ
แต่ก็ดูแบบยังไม่ได้วัยกลางคนนะวัยรุ่นนี่
<chuckles> ครับผมขอบคุณครับ
ใช่ไหม เดี๋ยวก่อนฮะอย่างแรกกันถามก่อนเลยว่า One Man Counselor เนี่ยคือสถาบันอะไรฮะ
จริงๆมันไม่ใช่สถาบันครับมันเป็นชื่อที่ตั้งขึ้นมาเพื่อให้สะท้อนถึงหน่วยของบริการปรึกษาเชิงจิตวิทยา
ครับ
ซึ่งผมทำเองคนเดียวครับมันถึงเป็นคำว่า one man นะฮะ
เอาคนเดียวเหรอฮะ
จริงๆมันคือ one man show อะครับแต่ว่า counselor เราใส่ตรงคำท้ายเพราะว่าเราสะท้อนถึงความเป็นนักจิตวิทยาการปรึกษาหรือเป็นที่ปรึกษาก็เลยตั้งเป็นคำว่า one man counselor ขึ้นมาก็คือทำคนเดียวครับ
อ๋อ เพราะฉะนั้นจะเป็นสถาบันก็ไม่ใช่เหมือนกันเพราะมีคนเดียว
อืม ไม่ใช่ครับเรียกว่าหน่วยบริการปรึกษาแล้วกันครับใช่
อ๋อโอเคนี่คือที่มาที่ไปนะฮะ
ครับ
คราวนี้เหมือนที่แคนเกริ่นไปตอนแรกว่าเรื่องของวัยกลางคน มันฟังแล้วมันจี๊ดจริงๆ
ครับ
สำหรับคนที่บอกว่าอ้าวกำลังเข้าสู่วัยกลางคนแล้วนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีหลักเกณฑ์ชัดเจนว่าสรุปแล้วตอนไหนถึงเรียกว่าวัยกลางคนเนี่ยมันมีอายุกำหนดชัดเจนไหมครับ
อืมๆ ครับใช้คำว่าคร่าวๆแล้วกันครับคร่าวๆมันจะอยู่ที่สักประมาณ35ถึงประมาณ50กว่าๆนั่นคือกลางๆชีวิตนะครับ
อ่าฮะ
สมมุติถ้าเราเทียบตามอายุขัยก็ได้ครับจากเดิมที่เราเกิดมาเป็นแบบ0ขวบ1ขวบทารกเนาะแล้วถ้าเราเทียบอายุขัยเป็นสักประมาณ70อะไรเงี้ยครับเราจะรู้สึกว่าช่วงกลางๆจะอยู่สักประมาณ30ถึงประมาณ50ช่วงเนี้ยแต่แน่นอนเราอาจจะไม่ได้มีระบุชัดว่าต้องตัวเลขตรงนี้เป๊ะๆอย่างเงี้ยครับมันจะเป็นช่วงกลางๆประมาณนี้มากกว่าครับ
อืม ครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราเป็นวัยกลางคนแล้วครับ
วัยกลางคนจริงๆต้องบอกว่าตามจิตวิทยาพัฒนาการเขาจะพูดถึงว่าเป็นวัยที่รู้สึกว่าต้องรับผิดชอบและเป็นเหมือนกลางคนที่จากเปลี่ยนผ่านจากเด็กอะครับไปเป็นคนที่ต้องไม่ใช่เด็กแล้ว แต่จะบอกว่าเป็นคนแก่คนชราก็ไม่ใช่แต่เป็นวัยที่คล้ายๆมีทั้งความรับผิดชอบมีทั้งจุดที่ต้องคล้ายๆเริ่มมองหาความมั่นคงในชีวิตเริ่มคล้ายๆก่อร่างสร้างตัว
อืม อืม
หรือที่รู้สึกว่าจะต้องรู้สึกเริ่มสงบเริ่มเห็นทิศทางว่าอนาคตเนี่ยเราจะเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่แบบไหน ที่จะแบบมีความสุขกับชีวิตไหมหรือว่าเติบโตมาแล้วมองหาทุกคนแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยคนอื่นเขาสำเร็จคนอื่นเขาเริ่มนิ่งแต่เป็นเราเองที่แบบไม่นิ่งหรือเปล่ามันเป็นวัยที่เหมือนเราต้องมานั่งรับผิดชอบชีวิตตัวเองให้มากขึ้นนะครับมันจะไม่ใช่เป็นเด็กที่อ่ะฝากพ่อแม่ฝากปู่ย่าตายายช่วยกำหนดทิศทางช่วยอะไร
อืม
แต่มันเป็นเราเองที่จะต้องหาทางเองอย่างเงี้ยครับ
อันนี้คือดูในเชิงพฤติกรรมก็จะน่าจะแยกง่ายกว่าเดิมเพราะบางทีอายุแต่ละคนมันก็มีประสบการณ์ที่แตกต่างกันไป
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับแต่ช่วง
แต่ว่าคำหนึ่งที่แคนได้ยินมาเหมือนกันนะฮะก็คือวิกฤตวัยกลางคน
อะครับ อา
อันนี้คืออะไรครับ
จริงๆคำว่าวิกฤตวัยกลางคนเนี่ยครับเขาจะพูดถึงว่าเป็นปรากฏการณ์หรืออาจจะเป็นสถานการณ์หรือเรียกว่าบริบทชีวิตนะครับที่คนช่วงอายุประมาณเนี้ยมักจะต้องเจอแล้วมันจะเป็นเหมือนคำว่าวัยหัวเลี้ยวหัวต่ออะครับจริงๆวัยรุ่นเนี่ยจะมีหัวเลี้ยวหัวต่อถูกไหมครับ
ครับ
ว่าจะกลายเป็นเด็กเกเรไปเลยหรือว่าจะเป็นเด็กเรียนเป็นเด็กที่ดีไปเลยจริงๆแล้วคนวัยกลางคนเนี่ยครับจะเป็นอีกช่วงหนึ่งที่ก็เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อเหมือนกัน
อืม
ว่าเขาจะรู้สึกยังไงกับชีวิตตัวเองณยุคนั้นอย่างเช่นอะสมมุตินะครับ ถ้าเขาเติบโตมาโดยการที่เรียนตามพ่อแม่บอก
อืมอืม
แต่ไม่เคยถามว่าตัวเองชอบอะไร
ครับ
หรือต่อให้รู้สึกว่ารู้ว่าตัวเองชอบอะไรแต่ไม่เลือกตามที่ตัวเองเลือก
เพราะเลือกไม่ได้ใช่ไหมต้องถูก
อาจจะเลือกไม่ได้หรือเกรงใจที่จะเลือก
อืม
หรืออาจจะไม่ได้มีโอกาสมานั่งทบทวนตัวเองชัดจนไม่รู้ว่าต้องเลือกอะไรก็มีนะ
ครับ
มันเลยทำให้เขาใช้ชีวิตแบบไม่รู้จักตัวเองเท่าไร แล้วก็โตขึ้นมาเรื่อยๆพอถึงจุดหนึ่งปั๊บมันก็จะมีคำถามว่าเอ๊ะงานที่เราทำเนี่ยมันเริ่มรู้สึกไม่สนุก
อา
บางทีอาจจะไม่สนุกแต่แรกก็ได้นะแต่ก็ทำมาเรื่อยๆเพราะว่าอะได้งาน หรือบางทีคนที่บ้านก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยคาดหวังที่จะแบบทำงานในวงการนี้ให้ดี
อืม
เป็นที่เชิดหน้าชูตาของที่บ้านหรือบางคนอาจจะเป็นคล้ายๆว่าเสาหลักที่ต้องหาเงินให้ที่บ้าน
ครับ
เขาก็ทำงานไปเรื่อยๆโดยที่รู้สึกว่าเหมือนเขาเอาเงินเนี้ยให้คนอื่นการทำงานของเขาอุทิศให้คนอื่นแต่เพื่อตัวเขาเองอะเหมือนไม่ได้ใช้เพื่อตัวเองเลย มันกลายเป็นชีวิตการทำงานที่ไม่ค่อยมีความสุขทีนี้มันจะเริ่มเกิดการตั้งคำถามกับตัวเองว่าแล้วพอเราเริ่มรู้สึกอิ่มตัวแล้วมาอยู่ตรงเนี้ย
อืม
เพื่ออะไรนะ ฉันมาทำอะไรที่นี่
อืม
<chuckles> อย่างเงี้ย
เออ
ฉันมาอยู่ตรงนี้แล้วยังไงต่อเพราะว่าคนอื่นอาจจะดู
ครับ
happy น่าชื่นตาบาน แต่ตัวเรารู้สึกน่าชื่นอกตรมอะครับในขณะที่ยิ้มให้ทุกคนแต่ว่าเรากลับมาอยู่กับตัวเองแล้วรู้สึกชีวิตไม่มีความสุขไม่พอเนาะมันยังหาทางเปลี่ยนไปต่อไม่ได้ลองนึกภาพว่าสมมุติถ้าเราใช้ชีวิตกับการทำอาชีพสักอย่างหนึ่งหรือเรียนอะไรบางอย่างเฉพาะทางมา
โอ้โฮ แหม่ ครับ
แล้วมาถึงจุดที่เราอายุมากขึ้น คำถามคือจุดหนึ่งที่เราอยากจะเปลี่ยนสายอะครับสมมุติตอนอายุ35ตอนอายุ40อยากเปลี่ยนสาย ตัวเราเนี่ย มีประสบการณ์หรือมีความรู้ทางสายอื่นไหมเรามี connection หรือเรามีอะไรที่เป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการไปหาลู่ทางชีวิตด้านอื่นที่จริงๆแล้วเราอาจจะรู้สึกมีความสุขมากกว่าได้จริงหรือเปล่า
อืม ครับ
หรือเราได้แค่ปักหลักตรงนั้นแล้วไม่มีทางเลือกอย่างเงี้ยครับหรือสมมุติถ้าไม่ใช่เรื่องการงาน
อืม อืม ครับ
คนบางคนแต่งงานมีครอบครัวอย่างเงี้ยครับมีลูกปุ๊บกลายเป็นว่าพออายุมากขึ้นถูกไหมครับ ตัวเองอยากจะเป็นอิสระอยากไปท่องเที่ยวแต่ไปไม่ได้เพราะ
เพราะมีครอบครัวไปแล้ว
มีครอบครัวมีลูก
ครับ
การเงินทุกอย่างก็ต้องฟีดให้ครอบครัวให้ลูกให้ครอบครัวได้ใช้ แต่ว่าตัวเองอยากจะมีอิสระอะไรก็ไปไหนไม่ได้บางคนมีปัญหาเรื่องครอบครัวด้วยนะก็คือว่าพอแต่งงานมาปุ๊บ จากเดิมอาจจะเคยคิดว่าเฮ้ยการแต่งงานนี่คือความสำเร็จของชีวิต
อืมๆๆครับ
แต่งงานแล้วน่าจะมีความสุขนะครับ แต่กลายเป็นพอแต่งปั๊บมาอยู่กับชีวิตจริงที่โอ้โหงานก็หนักลูกก็ต้องเลี้ยงเอาปรากฏสามีไม่ช่วยเลี้ยงลูกอีก
อืม
เขาก็จะตั้งคำถามว่าฉันมาอยู่ตรงนี้ทำไม
โอ้โฮเท่าที่ฟังดูแล้วมันทุกคนดูจะมีความเสี่ยงได้หมดเลยนะครับ
ใช่ครับทีนี้มันเลยบอกว่าวิกฤตวัยกลางคนมีอยู่จริงเนาะแต่ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคน
ครับ
แต่เขาพูดถึงว่าคนอายุช่วงนี้มีความเสี่ยงที่จะสามารถตกไปอยู่ในวิกฤตนี้ได้ถ้าเกิดไม่ได้มีการจัดเตรียมชีวิตหรือว่าไม่ได้ใช้ชีวิตแบบรู้จักตัวเองเท่าไหร่แต่ว่าใช้ชีวิตไปเรื่องล่วงไปข้างหน้าเรื่อยๆโดยที่ไม่ได้มีการถามตัวเองไม่ได้สังเกตตัวเองหรือแม้กระทั่งไม่ได้มองไปในอนาคตถึงสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับเรา อย่างเช่นสมมุติว่าเราอาจจะเริ่มสัมผัสได้แล้วว่าการทำงานอาชีพเนี้ยที่เราทำอยู่ มันมีความรู้สึกไม่ชอบไม่สนุกบางอย่าง ทีนี้พอเราเริ่มไม่ฟังมันแล้วไม่ได้ตั้งคำถามว่าไอ้ที่เรารู้สึกไม่ชอบไม่สนุกคืออะไรคนบางคนใช้ชีวิตก็เรียกว่าดันไปข้างหน้าเรื่อยๆครับ
อืมก็คือทุรังทำต่อไป
ดัน ดันทุรังไปเรื่อยๆ
อะฮะ
ซึ่งก็ทำได้แหละแต่เพียงแค่ว่าบางคนอาจจะทำได้ถ้าเกิดเป็นคนไม่คิดอะไรมาก
ครับ
เรียกว่าทำทำไปเถอะอย่างเงี้ยฮะก็มีนะแต่ว่าเขาอาจจะหาความสุขนอกเวลางานบางคนสามารถทำอย่างนั้นได้ก็คือตัวงานทำไปเถอะแต่ว่าก็ไปหาความสุขนอกเวลางานแต่สำหรับบางคนเนี่ยการงานมันกินชีวิตเขาหมดนะครับจนเรียกได้ว่าคือแค่กลับบ้านไปมีเวลานอนก็บุญแล้ว
อืม ครับ อืม
ไม่ได้มีหรอกเวลาที่จะหาความสุขนอกเวลางาน
ครับ
มันกลายเป็นว่าชีวิตก็ติดแหงกอยู่ตรงนั้นแล้วไปไหนไม่ได้ครับ
โอ้โฮ
มันก็จะเป็นความรู้สึกว่าติดอยู่ในวิกฤตที่จะรู้สึกชีวิตล้มเหลวเสียความมั่นใจในตัวเองรู้สึกชีวิตหมดหนทางอับเฉาหรือจะเป็นคนที่คล้ายๆลุกขึ้นมาจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองเพื่อให้รู้สึกว่าเฮ้ยเราเจอหนทางที่มีความสุขกับชีวิตได้มากขึ้นหรือคนบางคนอาจจะคล้ายๆมองหาแง่มุมที่จะมีความสุขเท่าที่ได้กับชีวิตที่มีอยู่แล้วก็ได้อย่างเงี้ยครับมันเลยเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่ว่าจะออกมาแบบลูกผีลูกคน
อืม
<chuckles> อะไรเงี้ย
ครับ
จะออกมาแย่รู้สึกล้มเหลวหรือเป็นคนที่พอปรับตัวได้หรือเป็นคนที่จะปรับเปลี่ยนไปสู่ชีวิตที่ต้องการได้มันเลยเรียกว่าวิกฤตนะครับ
โอ้โฮเข้าใจเลยครับเห็นภาพมากขึ้นเลยแล้วก็เท่าที่ฟังดูรู้สึกว่าทุกคนเหมือนอย่างที่บอกมันมีความเสี่ยงที่จะเป็นไปได้หมดเลยเพราะว่าหลายคนก็โดยเฉพาะในประเทศของเราเนี่ย
ครับ ใช่ครับ ใช่
ก็คือเรียนตามค่านิยมต่างๆที่ถูกที่บ้านปลูกฝังมาแล้วเสร็จปุ๊บมีเพื่อนแคร์หลายคนเหมือนกันที่พอไปเรียนเสร็จปุ๊บก็ต้องทำงานด้านสายนั้น
ใช่ครับ ครับ
แล้วรู้สึกว่าการทำงานมันคือความทรมานอะเวลาที่มีความสุขคือช่วงเลิกงาน นั่งดูนาฬิกาให้มันถึง 5โมง
ให้หมดเวลาไป
แล้วก็กลับบ้านนั่นกลายเป็นว่าความสุขมาอยู่ตรงนั้น
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งถ้าเกิดเป็นแบบนี้ไปนานๆ บางคนอาจจะเข้าขั้นวิกฤตวัยกลางคนได้เหมือนกัน
ครับใช่
แล้วแบบนี้คำว่าวิกฤตวัยกลางคนนะครับระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยมันมีความเหมือนหรือว่าแตกต่างกันยังไงบ้างไหมครับ
จริงๆอาจจะบอกว่ามันก็จะมีเรื่องของทางเพศที่เข้ามาเกี่ยวข้องถูกไหมครับ
อืม
ผู้ชายนี่อาจจะแบบคล้ายๆมีภรรยาหรืออาจจะแบบแต่ตัวเองไม่ได้ตั้งท้องนี่ถูกไหมครับ
อืม
แต่ของผู้หญิงเนี่ยจะมีโอกาสตั้งท้องได้ แล้วก็มีลูกซึ่งบางทีความผูกพันระหว่างความเป็นแม่เป็นลูกมันอาจจะมีมากกว่าผู้ชายด้วยซ้ำอันนี้ต้องบอกว่าโดยธรรมชาติเนาะบางทีแม่กับลูกอาจจะรู้สึกผูกพันแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าผู้ชายจะไม่ผูกพันกับลูกแต่ความผูกพันในฐานะสายเลือดที่เราอุ้มท้องมาเนี่ยบางทีสัญชาตญาณความเป็นแม่อาจจะมีความรู้สึกผูกพันมากกว่าใช่ไหมครับ นอกจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดบางคนมีลูกแล้วเงี้ยฮะร่างกายอาจจะเริ่มโรยรา เริ่มเสื่อมเริ่มรู้สึกว่าแบบเราไม่ได้ fresh เหมือนสมัยสาวๆอย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะมีความรู้สึกเหนื่อยล้าหรือมีอะไรงานบ้านยิ่งถ้าเกิดสังคมคาดหวังเนาะว่าผู้หญิงจะต้องเป็นแม่บ้าน ใช้บอกว่าในบางกลุ่มสังคมแล้วกันบางกลุ่มสังคมจะมองว่าผู้หญิงควรจะทำหน้าที่แม่บ้าน ก็จะกลายเป็นว่าเขาจะติดแหงกอยู่ตรงนั้นนะครับ งั้นในวิกฤตของผู้หญิงเนี่ยนอกจากมีเรื่องงานบ้านที่ต้องทำแล้วมันก็ต้องมีรับผิดชอบเรื่องงานด้วยในขณะที่ผู้ชายบางท่านอาจจะรู้สึกว่าหลังบ้านเนี่ยฝากให้ภรรยาไปเลยแล้วตัวเองก็ไปใช้ชีวิตนอกบ้านเต็มที่อันนี้ก็เลยต้องบอกว่าแล้วแต่ครอบครัวแล้วแต่บ้านมันเลยไม่ได้เหมือนกันทั้งหมดนะครับแต่ความแตกต่างก็อาจจะมีเรื่องที่บอกว่าผู้หญิงสามารถตั้งท้องได้ส่วนผู้ชายอาจจะยังมีอิสระเพราะว่าตัวเองแบบไม่ได้ตั้งท้อง
อืม อืม
อะไรเงี้ยฮะประมาณนั้น
ซึ่งไอ้การตั้งท้องได้บางทีมันอาจจะทำให้ชีวิตของฝั่งผู้หญิงเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะกว่า
เปลี่ยนเพราะว่าความเสื่อมโทรมของร่างกายมันจะเกิดขึ้นมากกว่าผู้ชายครับ
อะฮะๆก็อาจจะเข้าสู่ภาวะวิกฤตมีโอกาสได้เยอะกว่าฝ่ายชายอย่างงี้เปล่า
อืม ใช่ เพราะต้องบอกว่าผู้หญิงบางท่านนะครับตอนแต่งงานอาจจะรู้สึกว่าเออก็โอเคแต่งงานไปแต่ต้องบอกว่าจริงๆแล้วหลายๆคู่เนาะอันนี้ถ้าพูดขยับไปอีกคือสำหรับบางท่านการแต่งงานเนี่ยครับมันเกิดขึ้นจากการที่เขาเลือกหลับตาข้างหนึ่งแล้วแต่งไป
อืม ยังไงครับ
หมายความว่าเราเริ่มเห็นทรงของการอยู่ด้วยกันแล้วไม่มีความสุขอยู่แล้วล่ะตั้งแต่คบกันเป็นแฟน
อะฮะ
แต่เขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยอายุขนาดนี้แล้วจะต้องมีลูกแล้วหรือที่บ้านแบบคาดหวังอยากให้แบบแต่งงานแล้วมีลูกซึ่งถ้าจะมีลูกเนี่ยอายุเยอะไม่ได้แล้วอยากจะมีลูกตอนอายุที่แบบยังพร้อม
ครับ
อะไรเงี้ยครับหรือบางทีมีอย่างงี้ด้วยนะ ระหว่างที่คบกันรู้สึกว่าผู้ชายเนี่ยจริงๆมีความแบบนอกลู่นอกทาง
อืม
มีความไม่รับผิดชอบบางอย่างอยู่แต่ด้วยความที่คบกันมานานก็รู้สึกว่าไม่อยากเริ่มต้นใหม่
ครับ ก็หลับตาข้างหนึ่งไปเงี้ย
หลับตาข้างหนึ่งอาโอเคก็แต่งงานไปอะไรเงี้ยครับ
เออ ครับ
หรือบางคนอาจจะรู้สึกว่าถ้าแต่งงานแล้วตัวเองจะรู้สึกอุ่นใจขึ้นก็ได้
อืม
เพราะว่าบางทีสมมุติผู้ชายวอกแวกอย่างเงี้ยครับเขาจะรู้สึกว่าถ้าแต่งงานน่าจะทำให้เขามีสิทธิ์ในการที่จะบอกว่าผู้ชายควรหรือไม่ควรอะไร
ครับ
หรือเขาอาจจะรู้สึกอุ่นใจมากขึ้นว่ายังไงผู้ชายคนนี้ก็อยู่กับฉันมีสถานะของความผูกมัดทางกฎหมายอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ไอ้พวกเนี้ยมันคือเรียกว่าการหลับตาข้างหนึ่ง
ครับ
แล้วเดิมพันเอาข้างหน้า
ซึ่งมันก็มีความเสี่ยง
มีความเสี่ยง
มาก
มันกลายเป็นว่าพอแต่งงานไปปุ๊บมีลูก อันนี้ต้องเล่าให้ฟังว่าผมเจอหลายๆเคสมากเลยครับอายุแบบคุณแม่ประมาณ33บ้าง35
ๆครับ
36บ้างอย่างเงี้ยครับมีลูกแล้วอย่างเงี้ยครับก็เล่าให้ฟังว่าตั้งแต่มีลูกได้สักขวบ2ขวบเนี่ย รู้สึกเลยว่าแบบสามีเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม
เห็นได้ยินปัญหานี้บ่อยนะครับ
บ่อยบ่อยครับใช่มันเลยทำให้อย่างที่เล่าให้ฟังเนาะผู้หญิงแต่งงานปุ๊บมีลูกหลับตาข้างหนึ่งอย่างเงี้ยครับ ไปเดิมพันเอาข้างหน้า
อืม
แล้วมันกลายเป็นว่ารู้สึกล้มเหลวกับชีวิตแต่งงานนะครับ
ครับ
ในขณะที่บางทีเขาจะมีเนาะมองไปข้างๆเฮ้ยเพื่อนครอบครัวนี้มีความสุขเพื่อนบ้านนี้ดูอบอุ่นจัง ก็จะเริ่มเกิดการตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมฉันถึงไม่มีครอบครัวแบบนั้นบ้าง
โอ
วิกฤต้ไหม
อาๆๆๆๆ
มันจะรู้สึกเหมือนตัวเองล้มเหลวแล้วแบบขึ้นมาตรงนี้เฮ้ยฉันก็ไม่ใช่สาวโสดอีกแล้วอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วฉันจะแบบก็มีลูกติด
อะฮะ
แล้วผู้ชายที่ไหนจะแบบมาแบบสนใจฉัน
ครับ
ในขณะที่จริงๆในโลกเรามีอาจจะมีตัวเลือกมากมายอะไรเงี้ยเขาอาจจะรู้สึกท้อแท้สิ้นหวังก็ได้
ครับฟังดูที่มาที่ไปก็ไม่ค่อยแตกต่างจากคนที่มีปัญหาเรื่องงานเหมือนกันมันก็คือการฝืนตัวเอง
ครับ อืม
ไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
นั่นเองแต่พอถึงจุดหนึ่งอาจจะเป็นไปได้แล้วแบบนี้มันจะมีสัญญาณอะไรบอกชัดเจนไหมครับว่าเนี่ย กำลังเข้าสู่วิกฤตวัยกลางคนมันมีอะไรจับสังเกตได้บ้าง
ครับ จริงๆใช้คำนี้ครับคำว่าวิกฤตวัยกลางคนเนี่ยเรากำลังพูดถึงบริบท จริงๆวิกฤตวัยกลางคนไม่ใช่ชื่อโรคหรือชื่อปัญหา
ครับ
แต่มันเป็นการพูดถึงบริบทที่คล้ายๆว่าถ้าอายุช่วงประมาณนี้มักจะเจอปัญหาโทนนี้เรียกว่าเป็นเรื่องราวของปัญหา
อืม ครับ
วิกฤตวัยกลางคนจะสะท้อนเรื่องราวของปัญหาว่าเป็นโทนประมาณนี้ ครับทีนี้ที่คุณแคนถามว่ามีอะไรไหมที่เราจะพอสังเกตได้ว่าเรากำลังเข้าสู่จุดวิกฤตแล้วนะครับ
อืม
จริงๆสิ่งสำคัญคือเป็นเรื่องของความรู้สึกเราอะครับ
ครับ
ว่าเรากำลังมีความรู้สึกกับชีวิตที่เป็นอยู่ยังไง รู้สึกสุขไหมหรือรู้สึกทุกข์อมทุกข์รู้สึกหมองไม่มีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต
อืม
รู้สึกชีวิตไร้ค่าหรือเปล่า
ครับ
จริงๆต้องบอกว่าการสังเกตอารมณ์พวกนี้ครับมันใช้ตั้งแต่เด็กจนชรานั่นแหละนะครับแต่อย่างที่บอกว่าพอเป็นวิกฤตวัยกลางคนปั๊บโดยเฉพาะคนที่อยู่ในช่วงวัยแบบที่เป็นกลางคนเนี่ยฮะ เราจะสามารถจับสังเกตได้ว่าเรากำลังรู้สึกยังไงซึ่งสุดท้ายความรู้สึกพวกนี้มันจะเชื่อมโยงมาจากเรื่องราวที่เราเจอในช่วงชีวิตตรงนั้นเลยครับอย่างเช่นเรื่องงาน
อือฮึ
รู้สึกไม่ happy ละชีวิตคู่แต่งงานไม่มีความสุขเพื่อนแยกย้ายรู้สึกเหงาบางทีพ่อแม่คล้ายๆอายุมากขึ้นพ่อแม่เริ่มชราเรากลายเป็นคนที่ต้องดูแลพ่อแม่เรา
ครับ
หรือบางทีเราสูญเสียพ่อแม่เพราะว่าพ่อแม่อายุเยอะอย่างเงี้ยครับมันก็กลายเป็นความรู้สึกโดดเดี่ยวว้าเหวแล้วมันจะเริ่มตั้งคำถามเหมือนที่ผมบอกนะมันเป็นบริบทนะครับที่คนในช่วงอายุกลางๆเนี่ยจะต้องเจอและต้องเผชิญ การแข่งขันการเปรียบเทียบการตั้งคำถามว่าต่อไปเนี้ยหลังจากที่พ่อแม่ไม่อยู่หรือต่อจากนี้ที่แบบทุกๆคนเริ่มแยกย้ายกันไปมีครอบครัวตัวเราจะใช้ชีวิตยังไงไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่ทำให้เรารู้สึกหวาดหวั่น
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นความหวาดหวั่นนี่นะครับคือจุดที่จะเป็นจุดสังเกต ว่าเราเนี่ยกำลังอยู่ในจุดหัวเลี้ยวหัวต่อที่เราต้องละเอียดกับมันมากเลยนะ ว่า ไอ้ความวิกฤตตรงนี้ครับหัวเลี้ยวหัวต่อเนี้ยเราจะพลิกชีวิตไปทางไหน เราจะดันต่อไปในทางที่มันรู้สึกแบบ
อืม ครับ
<laughs> ยิ่งไปยิ่งมืดมน หรือเราเริ่มเห็นทิศทางแล้วว่าถ้าเราเลี้ยงชีวิตอยู่ในวังวนแบบนี้ต่อไปโอ้โหอนาคตนี่คือเราจะเห็นความรู้สึกซึมเศร้าของเรายิ่งดิ่งไปเรื่อยๆถ้าเราเห็นทิศทางว่าเรากำลังดิ่งไปเรื่อยๆฮะนี่คือสัญญาณที่กำลังบอกว่าเราไปผิดทาง
อืม
เพราะงั้นทุกๆอย่างนะครับในการใช้ชีวิตมันจะมีเรื่องของเซนส์นะครับเซนส์คือแบบสัญชาตญาณหรือความรู้สึกสิ่งที่เราสัมผัสได้ มันเหมือนกับอารมณ์ อุณหภูมิอย่างเงี้ยครับ ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่หนาวไม่ร้อนไปมันใช้ความรู้สึกเนาะ หรือแม้กระทั่งการกินอาหารนะครับร้านอาหารมีมากมายแต่มันจะมีร้านอาหารหรือว่าอาหารบางเมนู ที่เรากินเข้าไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยเซนเนี้ย มันอร่อยมันรู้สึกถูกปากเรา เพราะงั้นพวกนี้มันคือเรื่องของสัมผัสนะครับแต่หลายๆคนใช้ชีวิตแบบไม่ค่อยได้สัมผัสว่าสัมผัสแล้วเป็นยังไงแต่ดันไปเรื่อย
ครับ อืมๆ เพราะว่าแบบนี้เยอะมากในสังคมปัจจุบันแล้วเท่าที่ฟังที่มาที่ไปผมว่าตอนนี้คุณผู้ชมที่ดูอยู่อาจจะเริ่มสังเกตตัวเองแล้ว
ๆใช่ ครับ
เพราะจากประสบการณ์ที่ผ่านมารู้สึกว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน
อืม ครับใช่ครับ
นะฮะคราวนี้ถ้าเกิดวิกฤตวัยกลางคนมันอาจจะส่งผลไปถึงการมีปัญหาเรื่องของสุขภาพจิตได้ไหมยังไงบ้าง
โอ้แน่นอนครับอันนี้เรียกว่า100%
ครับ
เพราะว่าคนเราเหมือนกับถ้าได้อยู่บริบทที่ไม่มีความสุขนะครับยังไงมันทำให้ชีวิตมันอับเฉามันรู้สึกซึมเศร้าได้แน่นอนแล้วมันก็จะพัฒนาไปเป็นปัญหาสุขภาพจิตทีเนี้ยเวลาเราพูดถึงคำพวกนี้ครับเราอาจจะได้ยินคำว่าซึมเศร้ามาค่อนข้างเยอะ
ครับ ได้ยินบ่อยครับ
ได้ยินบ่อยใช่ไหมฮะ บางทีเราจะสับสนว่าเอ๊ะที่เราเป็นอยู่นี่คือโรคซึมเศร้าหรือภาวะซึมเศร้า
ครับ
นะครับถ้าเป็นวิกฤตวัยกลางคนโดยที่ใช้คำว่ามันคือสถานการณ์ชีวิตอันเนี้ยมันจะเป็นภาวะซึมเศร้าที่อาจจะไม่ใช่ตัวโรคโดยตรง
อือฮึๆ
ถ้าถามว่าเพราะอะไรเพราะว่ามันคือสภาวะที่คนเราเจอสถานการณ์หรือประสบการณ์บางอย่าง
ครับ
แล้วประสบการณ์หรือสถานการณ์ตรงนั้นน่ะมันมีผลทางจิตใจกับเราในเชิงจิตวิทยา
อืม
ถูกไหมครับมันไม่ใช่สารเคมีมันไม่ใช่การเสียหายของสมอง มันไม่ใช่การรับสารเสพติดเข้าไปแต่มันคือการที่เราเจอสถานการณ์ที่รู้สึกว่าไม่ชอบเป็นทุกข์รู้สึกบีบคั้นหรืออะไรสักอย่างที่ทำให้เครียดหรือเป็นภัยคุกคามเงี้ยครับ
ครับ อืม
ทำให้ใจมันรู้สึกแบบไม่มีความสุขมันรู้สึกกลัวรู้สึกหวาดหวั่นรู้สึกท้อแท้อะไรก็แล้วแต่พวกนี้มันจะค่อยๆหมักหมมอะครับใช้คำว่าเป็นตะกอนเนาะที่มันค่อยๆหมักหมมไปเรื่อยๆ
ครับ อืม หมักหมมนี่เห็นภาพเลย
ใช่ครับทีเนี้ยเราเคยได้ยินคำว่าตรอมใจไหมฮะตรอมใจ
เคยครับ
นี่คือคำที่ละครไทยหรือแม้กระทั่งทุกที่ตามข่าว
ตรอมใจตาย
ใช่ใช่ครับ
ต่างๆมันมีจริงเหรอครับ
มีครับลองถ้าเราลองนึกเนาะในภาพหน้าข่าวที่อาจจะมีแบบผู้สูงอายุที่สูญเสียภรรยาสูญเสียสามีที่รักมากๆแล้วเป็นคนที่เขาผูกพันมากๆเราเคยได้ยินข่าวเขาแบบคล้ายๆกินข้าวน้อยลง
ครับ ครับ
ค่อยๆเฉาแล้วตรอมใจตายไปไหมครับ
เคยได้ยินครับแต่แค่คิดว่ามันเป็นการแบบเปรียบเปรยมันมีจริงๆเหรอครับ
ครับ มีจริงๆครับมีจริงๆมันเป็นความรู้สึกเฉาอะครับซึ่งตรอมใจตายก็มีอยู่จริงอาจจะอยู่ในบางคนแต่บางคนอาจจะคล้ายๆตรอมใจแล้วมันก็เป็นความรู้สึกหดหู่ท้อแท้เก็บตัวอยู่กับตัวเองมันจะค่อยๆเริ่มเปลี่ยนบุคลิกภาพเขาอะครับ
ครับ อืม ครับ
สมมุติจากคนที่เคยเป็นความเชื่อมั่นที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองอาจจะกลายเป็นคนที่สูญเสียความมั่นใจตัวเองก็ได้ แล้วพอจุดหนึ่งเขาจะเริ่มถอยห่างจากสังคม จะเริ่มเก็บตัวหรือบางทีอาจจะเริ่มมีความก้าวร้าวเกรี้ยวกราดขึ้นในชีวิตก็ได้แล้วก็เริ่มเหวี่ยงกับคนรอบตัวทีนี้ปัญหาชีวิตเริ่มเกิดแล้วถ้าหมักหมมมากๆนะครับสำหรับบางคนที่คล้ายๆจิตใจมีความเปราะบางอยู่แล้วแล้วหาจุดตั้งหลักไม่ได้มันสามารถพัฒนาไปสู่การเป็นโรคซึมเศร้าได้ด้วย
อื
แต่ว่าโรคซึมเศร้าเหมือนที่บอกมันคือเป็นร่างกาย
ม ครับ
นะครับแต่ภาวะวิกฤตวัยกลางคนมันคือการตั้งต้นจากทางจิตใจแล้วมันถึงเปิดประตูเข้าไปสู่การเป็นซึมเศร้าแล้วมันสามารถยาวไปถึงการเป็นโรคซึมเศร้าเลย
ก็คือมันเป็นจุดแรกที่สามารถนำพาไปสู่ทุกอย่างได้นั่นเอง
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
แล้วหลายคนที่ดูตอนนี้เขาอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตอนเนี้ยมันเป็นแค่สภาวะอารมณ์ณตรงนี้หรือว่า มันเริ่มมีผลกับปัญหาสุขภาพจิตแล้ว
จริงๆคำว่าปัญหาสุขภาพจิตเนี่ยมันแบบสามารถพูดได้ตั้งแต่อ่อนๆ
มันรวมหมดเลยใช่ไหม
ยันเข้มๆใช่ครับปัญหาสุขภาพจิตจริงมันคือทั้งก้อน
ครับ
จริงๆแค่รู้สึกว่า ไม่มีความสุขในวันนี้ใช้คำนี้แล้วกันสมมุติวันนี้เป็นวันเดียวที่เราไม่มีความสุข
ครับ
ถ้าถามว่ามันเกี่ยวข้องกับสุขภาพจิตไหมมันก็เกี่ยวนะ
เออ
มันอารมณ์เหมือนวันนี้สมมุติเราแบบเข้ามาอยู่ในห้องที่ฝุ่นเยอะแล้วเราก็ไอแบบจามน้ำมูกน้ำตาไหลเงี้ยครับเป็นปัญหาสุขภาพไหม
เป็น
ก็เป็นแต่เพียงแค่ว่ามันจะเป็นระดับที่แบบเพิ่งเริ่มต้นหรืออ่อนๆ
ครับ
หรือเป็นภาวะชั่วคราว
อะฮะ
ที่จริงๆแล้วกระทบ แต่แค่ถ้าเราสามารถจัดการหรือผ่านวันนี้ไปได้อย่างเช่นแบบว่าโอเคออกจากห้องแล้วก็ไปอาบน้ำหรือว่าชะล้างอะไรที่มันเป็นสิ่งสกปรกแล้วเราดีขึ้นอันนี้เราก็ฟื้นตัวได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วพวกนี้ครับที่เราไม่มีความสุขถ้ามันเป็นภาวะที่เราพอจัดการได้อ่อนๆมันจะเกิดขึ้นเป็นชั่วคราว มันจะไม่ดิ่งลึกนะครับ
อืม ครับ
สมมุติถ้าเราลองนึกภาพว่ามันจะเป็นเส้นเวลาชีวิตเนาะเส้นแนวนอนกับเส้นความลึกของทางจิตใจเนี่ยครับเป็นแนวนอนกับแนวตั้ง ถ้ามันวิ่งไม่ยาวมากเป็นช่วงสั้นๆที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยไอ้ช่วงนี้มันจะเป็นแค่ช่วงสั้นๆที่จะเกิดขึ้นแค่ชั่วคราว ไอ้พวกนี้บางทีปัญหาอาจจะยังไม่ได้กระทบกระเทือนชีวิตมาก
ครับ
แต่เราก็ต้องใส่ใจนะเพราะว่าของพวกนี้ครับมันจะเป็นสัญญาณที่บอกว่ามีอะไรสักอย่างในชีวิตเราที่เกิดขึ้นแล้วมันถูกจัดวางไว้ดี
อืม
มันอาจจะเกิดขึ้นซ้ำข้างหน้าก็ได้
ครับ
เพราะงั้นต่อให้มันอ่อนๆเราก็ไม่ควรจะเพิกเฉยกับมันแต่เราควรจะคล้ายๆเก็บมันเป็นเหมือนคล้ายๆบทเรียนหรือประสบการณ์ที่มันสะท้อนว่ามีอะไรบางอย่างในวันนี้หรือเหตุการณ์ช่วงนี้ ที่มันอาจจะเกิดซ้ำได้นะแต่เราต้องเรียนรู้เพื่อที่จะป้องกันและไม่ให้มันเกิดขึ้นซ้ำบ่อย
ครับ
อันนี้เล็กๆมันผ่านไปได้แต่ถ้าเกิดสมมุติมันยาวเป็นคนที่คล้ายๆเก็บตะกอนหมักหมมที่เราคุยตะกี้ยาวแล้วดิ่งลึกด้วยอย่างเงี้ยครับ อันนี้เป็นปัญหาสุขภาพจิตที่มันจะเข้มข้นมากแล้วที่มันสามารถมีความเสี่ยงไปสู่เรื่องของเรื่องภาวะหรือโรคซึมเศร้าหรือเป็นความคิดทำร้ายตัวเองความคิดฆ่าตัวตายก็มีอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ อะฮะตอนนี้ในด้านรูปแบบของทฤษฎีนะที่เราพูดคุยกันผมว่าหลายคนพอจะนึกออกพอจะเห็นภาพคราวนี้ที่พี่เอิ้นมีประสบการณ์มาบ้างดีกว่า
ครับ
วัยกลางคนที่เข้ามาปรึกษา ส่วนใหญ่มีปัญหาเรื่องไงบ้างครับ
ก็จะเป็นเรื่องชีวิตคู่เรื่องความรักนี่แหละครับ แล้วก็จะมีเรื่องของงานผมว่าจริงๆหลักๆจะเป็นประมาณเรื่องครอบครัวกับเรื่องงานเป็นเรื่องสองเรื่องหลักๆนะครับ
อืม อะฮะ
เรื่องครอบครัวเหมือนที่บอกว่าบางทีบางคนแต่งงานแล้ว เนาะหรือจริงๆต้องบอกว่าไม่ใช่แค่แต่งงานนะคนบางคนพออายุมากขึ้นแล้วผิดหวังกับความรักซ้ำซาก
ครับ
ตอนนี้ไม่มีแฟนยังไม่เจอใครหรืออาจจะมีคนคุยแต่ก็ยังรู้สึกว่าไม่มั่นใจว่าพออายุเท่านี้
อา
เราจะสามารถประสบความสำเร็จในความรักได้ไหมเพราะเราก็อายุมากแล้ว
ครับ อืม
อย่างเงี้ยนี่ก็เป็นความรักเรื่องหนึ่งหรือบางคนอาจจะกำลังคบหากับแฟนอยู่แล้วรู้สึกว่าไม่มีความสุขเลยแต่ก็ไม่กล้าเริ่มต้นใหม่ เพราะว่าทุกครั้งที่เริ่มต้นใหม่มันต้องรู้จักกันใหม่หมดเลย
อะฮะ ครับ
แล้วการจะไปหาใครสักคนที่รู้สึกไว้วางใจได้มันอยู่ตรงไหนล่ะอย่างเงี้ยครับ
แล้วตอนนั้นแก้ยังไงอะครับ
เคสเนี้ยก็เลยต้องย้อนกลับมาดูว่า ในสถานการณ์ชีวิตที่เขาอยู่กับคู่เขาเนี่ยต้องดูก่อนว่ามันซ่อมได้ไหม
อือฮึ
สมมติตั้งต้นเนี่ยถ้าเกิดเราฟังสถานการณ์เขาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆระหว่างเขากับคู่เนี่ยวันที่เขามาหาเรามาปรึกษาเนี่ยครับอาจจะมาด้วยความรู้สึกน้อยใจ อาจจะมาด้วยความรู้สึกโกรธความรู้สึกอารมณ์อะไรบางอย่าง ซึ่งบางครั้งการมาด้วยอารมณ์อะครับคนเราเวลามีอารมณ์อะมันจะเห็นฝั่งเรียกว่าคู่กรณีเป็นศัตรู
อืม
หรืออาจจะอะไรก็ตามมองเป็นดำเป็นลบไปหมดถูกไหมครับเพราะงั้นบางทีการสัมภาษณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นจากตอนที่เราต้องโฟกัสว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิตเขาเป็นยังไง เราต้องพยายามทะลุอารมณ์เข้าไปครับ แล้วพยายามเฟรมว่าคนที่เขากำลังใช้ชีวิตอยู่ด้วยเป็นคน character แบบไหนนะเอาจริงๆแล้วเป็นคนดีที่แค่อาจจะทำอะไรบางอย่างไม่ถูกใจหรือจริงๆเป็นคนชั่วร้ายมาก อย่างเงี้ยฮะต้อง
อืม
frame ให้ได้ก่อนว่าตกลงคนที่เขากำลังคบหาเป็นคนเลวร้ายจริงๆที่อันตรายไม่น่าอยู่ด้วยหรือจริงเป็นคนที่คล้ายๆอาจจะแบบไม่ได้มีพิษภัยไม่ได้เป็นคนเลวร้ายไม่ได้มีเป็นคนผิดศีลผิดธรรมแต่แค่ทำอะไรไม่ถูกใจไม่ถูกจริตที่ชอบเท่านั้นเอง
ครับ ครับ
แล้วพอเป็นความรู้สึกโกรธปั๊บก็เลยมองคนคนนี้เป็นสีดำทีนี้พอเราคลี่คลายไอ้ตรงเรื่องอารมณ์ได้ครับเราจะพอเห็นภาพว่าอ๋อเฮ้ยมันมีจุดที่จริงๆคุณเข้ากันได้นะแต่เหมือนคุณสองคนมีปัญหาเรื่องการสื่อสาร
อืม ตอนเนี้ยครับ อา ครับ
หรือมีอะไรบางอย่างที่เราอาจจะไม่เคยถามเรื่องเกี่ยวกับมิติภายในจริงๆเราไม่เคยมีโอกาสได้เปิดใจคุยกันลึกๆ deep talk อะไรเงี้ยฮะแต่มันเป็นการคุยเรื่องชีวิตประจำวันเรื่องแบบงานเรื่องลูกเรื่องเพื่อนเรื่อง
อืม อืมจนมันกลายเป็นความเคยชิน ที่เหมือนกับอยู่ใกล้แต่ว่าเริ่มรู้สึกเหมือนกับเฮ้ยเริ่มคุยกันน้อยลง
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
ห่างกันมากขึ้น
ความใส่ใจบางอย่างมันหายไป
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่าสมมุติถ้าเราเห็นภาพของคู่นี้แล้วเราอาจจะเข้าไปจัดใหม่ก็ได้เราจะแนะนำเขาได้ว่าตรงเนี้ยผมรู้สึกว่ามันมีความขาดตรงนี้อยู่เหมือนกันนะอาจจะลองเติมอะไรตรงนี้เข้าไปไหมเป็นวิธีการสื่อสารประมาณนี้ผมจะรู้สึกว่าตรงกับสิ่งที่เราอยากจะสื่อมากกว่าการใช้การประชดอีกนะอย่างเงี้ยครับเพราะการประชดบางทีก็ซัดกันนัวถูกไหมครับแต่ถ้าเปลี่ยนให้เขาสื่อสารตรงๆเขาอาจจะคล้ายๆปรับความเข้าใจกันได้ถ้าซ่อมได้ก็จบครับวิกฤตก็จะหายไป
อา ครับ ครับ ใช่ ครับ อา ครับ
แต่ถ้าเกิดฟังแล้วรู้สึกว่าโอ้โฮจริงๆคู่เนี้ยเหมือนที่ผมเล่าให้ฟังปิดตาข้างหนึ่ง
อืม
ปิดตาแต่แรกเลยแล้วสุดท้ายตอนนี้คือหลับตาสองข้างเลยไม่อยากรับรู้ <chuckles> อย่างเงี้ยแต่จริงๆพังมากก็ต้องชวนให้เขาดูว่าตอนเนี้ยถ้าเขายังคงเลี้ยงตัวเองอยู่ในวังวนนี้ชีวิตจะหาความสุขไม่ได้เลย
อืม ครับตอนนี้คนที่ดูอยู่แล้วก็อยู่ในวัยกลางคน
ครับ
จุดไหนที่คิดว่ามันเริ่มแบบไม่ไหวแล้วต้องไปพบกับนักจิตวิทยาแล้วเพราะบางคนน่ะอาจจะ
ครับ
ชั่งน้ำหนักภาวะอารมณ์ตัวเองอยู่ว่าไม่มีความสุขแหละทุกวันนี้ทำงานแต่ว่าแบบไหนล่ะถึงขั้นไหนเราถึงต้องควรจะหาที่พึ่งครับ
ครับ อืมๆ ครับ โดยปกติพื้นฐานคนเราจะมีความตั้งใจจะแก้ปัญหาชีวิตด้วยตัวเองถูกไหมครับ
ครับ
แต่มันจะมีอยู่จุดหนึ่งที่รู้สึกว่ายิ่งแก้ยิ่งวนหรือแก้เท่าไรก็หาทางออกไม่เจอผมว่าตรงเนี้ยเราอาจจะต้องการคล้ายๆมุมมองบางอย่างที่กว้างขึ้นหรืออาจจะเป็นคนวงนอกที่อาจจะมีความเชี่ยวชาญในมิติของจิตวิทยา
อืม
ที่เข้ามาช่วยมองเพราะว่าปกติคนเราอย่างที่บอกเนาะมีพยายามแก้ปัญหาด้วยตัวเองอยู่แล้วมีความพยายามอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าแก้ได้มันจบไม่ต้องหานักจิตก็ได้ครับถ้าเขา happy
อะฮะ
แต่สมมุติว่าถ้าเกิดแก้แล้ววน แล้วยิ่งแก้ยิ่งทรุดหรือมันไม่จบสักทีผมว่าบางทีต้องการผู้เชี่ยวชาญแล้วล่ะที่จะมาช่วยดูซึ่งจะอารมณ์แบบแค่เล็กๆน้อยๆกวนใจซ้ำๆซ้ำๆแต่แบบความกวนใจนี้ไม่หลุดสักทีก็มาคุยได้แล้วหรือจะเป็นความเข้มๆที่รู้สึกว่าชีวิตมัน
ครับ อืม
<chuckles> อับเฉาเหลือเกินอะไรเงี้ยครับ
เออ
อันนี้ก็มาเถอะอย่าปล่อยให้ตัวเองแบบถึงขั้นว่าชีวิตไม่น่าอยู่แล้วแบบมีความคิดทำร้ายตัวเองผมว่าอันเนี้ยมันอันตรายเหมือนกันเนาะ
ครับคราวนี้ เราไปจุดเริ่มต้นดีกว่าแล้วคนที่อยู่ในวัยกลางคนตัวนี้มันจะมีวิธีอะไรในการป้องกัน จากภาวะวิกฤตวัยกลางคนได้บ้างครับ
ครับผมว่าจริงๆเรื่องการป้องกันนะผมจะย้ำกับทุกๆเรื่องเลยครับ การรู้จักตัวเองนี่คือสำคัญที่สุด ถ้าเรารู้จักตัวเองมากเท่าไรอะครับเรายิ่งจัดสภาพแวดล้อมให้เหมาะกับตัวเรามากเท่านั้น
ครับ
มันอารมณ์เหมือนถ้าเราเปรียบเปรยเป็นปลาน้ำจืดเงี้ยครับเอาปลาน้ำจืดไปโยนในปลาเป็นน้ำเป็นมหาสมุทรหรือลงในทะเลมันก็อยู่ไม่ได้เนาะ
อืม
หรือถ้าเป็นปลาวาฬมาอยู่ในแม่น้ำมันก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ
ครับ
หรือจะเอาแบบปลาไปปีนต้นไม้เอานกมาดำน้ำมันก็ไม่ใช่ผมว่าสำคัญที่ว่าเราจะต้องรู้จักตัวเองนอกจากรู้จักตัวเองไม่พอเนาะต้องยอมรับในความแตกต่างระหว่างเรากับผู้อื่นด้วยและต้องยอมรับด้วยว่าคนอื่นแตกต่างกับเราด้วยครับ ทีนี้หลายๆคนที่เข้าสู่วิกฤตเพราะอย่างแรกไม่รู้จักตัวเองเท่าไร
อืม
ไม่เคยได้ถามว่าตัวเองมีความสุขกับอะไรชอบอะไรหรือไม่มีโอกาสได้สำรวจว่าเฮ้ยแต่อันนี้เรารู้สึกยังไงแต่อันนั้นเรารู้สึกยังไงแต่เราอาจจะมีประสบการณ์แคบๆที่เรียนทางเดียว ทำงานอยู่ทางเดียวสัมผัสชีวิตแคบๆแบบเดียวไม่ค่อยเห็นกว้างๆมันเลยไม่ได้เห็นว่าจริงๆชีวิตมีทางเลือกในการจัดวางตัวเอง
อืม
แล้วพอใส่ตัวเองไปในกล่องนะครับมันก็ไปเงี้ย ถูกไหมมันก็เลยไม่มีวิสัยทัศน์ของการมองว่าจริงๆชีวิตต้องการอะไรเพราะว่าไม่มีตัวเทียบอะครับเพราะงั้นถ้าเขารู้จักตัวเองมากมันก็มีสิทธิ์มากๆที่เขาจะมีโอกาสได้
ครับ
พาตัวเองไปอยู่ในจุดที่มันใช่ แต่แน่นอนการพาตัวเองไปจุดที่ใช่มันจะมีเสียงต่อต้าน หรืออาจจะความคิดเห็นหรืออาจจะเป็นค่านิยม ของสังคมของพ่อแม่เราหรือเป็นกระแสหลักของสังคมยุคนั้น ถ้าเราไม่หนักแน่นพอครับที่จะยอมรับเรื่องความแตกต่าง ทุกครั้งที่เราเห็นว่าเราไม่เหมือนชาวบ้าน เราจะมานั่งตั้งคำถามตัวเองว่าหรือเราประหลาด หรือเราควรจะต้องทำเหมือนคนอื่นเพราะไม่อยากถูกมองว่าเราประหลาด
อืม ครับ
เราก็เลยพาตัวเองไปใส่กล่องเหมือนเดิมฮะ
อื
เพราะงั้น
มๆๆ
การสำรวจกว้างๆนั่นคือปัจจัยแรกต้องรู้จักตัวเองด้วยอย่างที่สองคือต้องเปิดให้ตัวเองยอมรับในความแตกต่าง
ครับ ครับ
เพราะว่าถ้าเราสามารถแตกต่างได้ถูกไหมฮะแล้วจัดตัวเองถูกที่ด้วย แล้วก็ใช้เซนส์เหมือนที่ผมบอกตอนต้นว่าถ้าเราใช้เซนส์ในการใช้ชีวิตเนี่ยฮะ มันจะเป็นตัวบอกว่าเรามาถูกทางหรือยัง ถ้ามันรู้สึกเบารู้สึกมีพลังเห็นความหวังอันเนี้ยถูกเสมอไม่ว่ารูปแบบจะเป็นถนนเส้นไหนหรือรูปแบบอะไรก็ตามแต่ถ้าเกิดเริ่มรู้สึกว่าหลังจากนี้นับจากไปข้างหน้ามองอนาคตไม่เห็นละรู้สึกมืดรู้สึกว่าแบบมันมีแต่ความทุกข์มีแต่วังวนที่รู้สึกไม่มีความสุขอะครับอันนี้มันเป็นสัญญาณบอกแล้วว่าเรามาผิดทาง
อืม อืม
แต่ผิดยังไงอันเนี้ยต้องมานั่งคุยกันละเพราะว่าบางที
ครับ
มันเหมือนกับผิดมันก็จะมีผิดหลายแบบ
อืม
ก็ต้องดูว่าที่มันผิดคือผิดแบบไหน ผิดกับรูปแบบชีวิตผิดกับตัวเป้าหมายชีวิตผิดกับธรรมชาติเราหรือผิดกับอะไร อะไรเงี้ยอะไรเหมาะไม่เหมาะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องคล้ายๆมานั่งคุยกัน ครับแล้วสิ่งนี้มันจะทำให้เป็นการป้องกันเมื่อเราอยู่ในที่ที่เราชอบที่เรามีความสุขมันก็ทำให้เราไม่ต้องไปเจอปัญหาชีวิตนะครับ
ครับ
มันก็จะออกจากปัญหาได้เร็ว
ครับ นี่แหละครับฟังแล้วเชื่อว่าทุกคนน่าจะมีความหวังในการใช้ชีวิตกันมากขึ้น
ครับ
เนาะอย่างน้อยต้องหมั่นเช็กตัวเองนะครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะอยู่ในวัยใดเนี่ยเราสามารถมีความสุขกับสิ่งที่เรามีกับสิ่งที่เราเป็นได้นะครับคนบางคนอาจจะสามารถดูแลจิตใจตัวเองได้แต่ว่าสำหรับบางคนดูแลไม่ได้ไม่เป็นไรสรรหาสามารถหาตัวช่วยได้นะครับสิ่งสำคัญคือเราต้องหมั่น checklist จิตใจตัวเองว่าณปัจจุบันนี้เราเป็นยังไงกันแน่นะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสำหรับพี่เอิ้นของเรานะฮะขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกนะฮะว่าช่วงท้ายรายการของเรานะฮะยังมีข้อมูลดีๆให้ติดตามนะครับสำหรับ Good Source ครับแหล่งความรู้สำหรับดูแลสุขภาพจิตและ Good Quote ครับข้อคิดที่เป็นมิตรกับสุขภาพใจนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับแคนกับพี่เอิญหมดเวลาแล้วนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
แหล่งความรู้เพื่อดูแลสุขภาพจิตวันนี้ชวนไปสร้างพลังบวกกับบ้านพลังใจ ทั้งรายการบ้านพลังใจ ซึ่งสามารถติดตามได้ผ่านทางช่องทาง YouTube ของไทย PBS พาไปเรียนรู้ปัญหา เรียนรู้กระบวนการตัดสินใจ พร้อมด้วยนักจิตวิทยาที่จะช่วยกันวิเคราะห์ เสนอทางเลือกและทางออกให้ครอบครัว หรือไปที่ Facebook บ้านพลังใจ มีเรื่องราวที่สร้างพลังบวกให้ได้ติดตามกัน ไม่แน่ว่าข้อคิดสั้นๆ อาจกระทบตรงใจ ช่วยคลี่คลายปัญหาจากหนักเป็นเบาได้ โครงการบ้านพลังใจนี้สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ร่วมกับกรมสุขภาพจิต สถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์และภาคีเครือข่าย พัฒนาสื่อสังคมออนไลน์ เพื่อดูแลและสร้างเสริมสุขภาพจิตตอบสนองในช่วงโควิด-19